สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเศียรพรหมนะครับพระเศียรพรหมนะครับ ของวัดสะแกนะครับออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ พิมพ์เล็กรุ่นนี้ไม่ทันหลวงปู่ดู่นะครับแต่ว่าใช้ผงเก่าหลวงปู่ดู่ใส่เข้าไปแล้วก็อธิษฐานหลวงปู่ดู่ แล้วก็หมุนสารพักเก่าๆเยอะเลยนะใส่เข้าไปเรื่องของ นะครับ หินพระธาตุอะไรใส่ก็ใส่ไปเยอะนะครับสารพัดนะฮะรุ่นนี้ แล้วก็ปลุกเสกด้วยนะครับครูบาชัยวงศาพัฒนานะครับพุทธวัดพระพุทธบาทถ้วยต้มครูบาชัยวงศาเนี่ยท่านก็เป็น พระเกจิที่ลูกลูกศิษย์ลูกหาเชื่อว่านะครับ นะครับ ครูบาวง ชัยวงศาพัฒนานะครูบาชัยชัยวงศาพัฒนาเนี่ย ลูกศิษย์เชื่อว่าท่านอดีตนะครับท่านเป็นฤาษีวาสุเทพกลับชาติมาเกิดนะครับ ฤาษีผู้สร้างนะครับ พระรอดลำพูนนั่นเอง นะครับเกิดสมัยพระแม่นางจามเทวีนั่นนะ ท่านก็เกิดกำเนิดมาชาตินี้นะครับมาสั่งสมบารมีนะครับท่านเป็นสามีทานกับหลวงปู่ดู่นะครับผม วัตถุมงคลท่านเสก เข้มขลังนะครับ นี่ผมไม่ชมด้านหลัง นะ เนื่องจากพระผ่านระยะเวลามาตั้ง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับจาก สี่สิบ ถึงตรงนี้ หกสิบ หกสิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีฉะนั้นเนื้อจะกลับแห้งเก่า นะครับ บางองค์ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จนะครับ พระเศียรพรหม พระ เศียรพรหมเนี่ยนะฮะของปี สี่สิบ สร้างสองพิมพ์นะพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กนะครับ ก็ตามตำนานก็คือว่าในเรื่องของ นะครับ เป็นเรื่องของพรหมนะครับที่ นะครับมีทิฏฐิมานะนึกว่าตนจะมี ชีวิตเป็นนิรันดร์พุทธเจ้าก็ขึ้นไปสอนนะประกาศพรหมองค์นั้นนั่นคือ ไป นะครับท้าประลองกันก็คือ พุทธเจ้า พระพรหมท่านก็ไปซ่อนทุกจุดในในที่ไหนจุดจักรวาลพุทธองค์ก็หาเจอหมด พุทธองค์ก็หลังจากนั้นก็พุทธองค์ก็ซ่อนมั่งนะก็ไปซ่อนอยู่ในอะไรผมพงผมผมก็หาไม่เจอ นะครับก็เลยเกิดภาพพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับตามหน้านาของ ตำนานของพาหุงบทสวดพาหุงนั่นเองนะครับ รายการนี้มันมีนะครับกลุ่มอจินไตยนะครับใช้ คาถา นะครับใช้เข้าคาถามหาจักรพรรดินะครับผมหลวงปู่ดู่แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอหน้าม้วนทองคำออกมาเยอะมาก นะครับ คนก็เลยเล่นหากันพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้มากกับพิมพ์พระพรหมนะฮะ สองพิมพ์เนี่ยเล่นกันมากเลยของปี สี่สิบ นะครับ ร้านก็เหลือนิดหน่อยนะครับ ให้เช่าบูชา ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ